คิวต่อไป ขันเงินอาบน้ำครับมา ให้พ่อจับก่อนพ่อจับก่อนมา โอเค อาบน้ำกันนะไม่เอาไม่ยอม ไม่ต้องเลยมา คุณ อาบน้ำอาบน้ำครับ อาบน้ำครับ นี่ <laughs> ไม่ต้องเล่นเลย โอเคโอเคมา ไม่เอาไม่เอาลูก อาบน้ำก่อน อาบน้ำก่อนอาบน้ำก่อนแป๊บเดียวแป๊บเดียว จุ๊บจุ๊บจุ๊บ แป๊บเดียวแป๊บเดียวโอเคอู้เก่งจังเก่งจัง เก่งมากเก่งมาก เก่งมากเก่งมากนี่ไงอาบน้ำ อาบน้ำล้างหำก่อนนะ อาบน้ำล้างหำก่อน นี่ปุ๊บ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  เดี๋ยวถูสบู่ครับ เด็ดต่ออย่างดีอ่ะใส่ลงไปเลย อาบน้ำครับ ถูกี่รอบ ถูสบู่กี่รอบ สองรอบนะ ถูกี่รอบสบู่เนี่ย พ่อถูให้ อีกรอบหนึ่งอีกรอบหนึ่ง ถูสบู่อีกรอบหนึ่ง ครับครับครับ เก่งมากเก่งมาก แล้วก็จะเอาไอ้มะละมาอาบด้วยนะ มะละเนี่ย ไปฝั่งนี้ โอเค ปุ๊บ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  อ่ะล้างครับล้างก็เสร็จแล้วลูก ล้างก่อนก็เสร็จครับ เงยหน้าขึ้นดิ แหน่เข้ามาทำไม เดี๋ยวปล่อยให้ ขันเงินจัดการเลยใช่ไหมลูก เดี๋ยวลูกเดี๋ยวแป๊บเดียวล้างกันล้างหำกัน ปุ๊บ โอเคเขาไปแล้วเขาไปแล้ว มันไม่มากวนหรอกนี่ล้างตรงหน้านี่ หน้ายังไม่สะอาดเลยครับนี่ โอเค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  โอเคโอเค หน้ากับหัวนะ หน้ากับหัว อ่ะเกี่ยวเข้ามาตรงนี้ ล้างฝั่งนี้ก่อน โอเค โอเคเรียบร้อยเรียบร้อยเรียบร้อย ไปครับ ไปเล่นเอ้ย ปึ๊บ เสร็จเรียบร้อย